สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอวิธีการ เพิ่มหัวใจนะครับสำหรับคนที่ ใจหายนะครับ หรือว่า <laughs> ขาดหัวใจไม่สามารถที่จะเล่น Candy Crush ต่อไปได้ในด่านต่อไปนะครับ วิธีการง่ายๆครับผม มันจะเป็นหลักการคล้ายๆเกม แข่งรถ ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปแล้วอ่ะง่ายๆครับเข้าไปที่ setting นะครับ เลือกไปที่ general แล้วก็เลือก date and time เดิมทีถ้าเซตเป็น set automatic ตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็น off ดังนั้นเวลาเนี่ยคือเราจะสามารถปรับเองได้ สังเกตว่าตอนนี้คือเวลา 6 โมงนะครับ แนะนำให้ตั้งไปเลยทีละ 1 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 2 ชั่วโมงก็ได้ ลอง 1 ชั่วโมงก่อนก็ได้ก็คือจะเป็นเวลาทุ่มหนึ่งของวันนี้นะครับ ของวันที่ 16 นี้ หลังจากนั้นก็ ปิด Candy Crush แล้วเปิดมาใหม่ นะครับจากนั้นพบว่า จะมีหัวใจสามารถเล่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เทคนิคนี้ก็ เป็นการพูดง่ายๆว่าเอาหัวใจของอนาคตมาใช้งานนะครับ แนะนำว่าห้ามปรับเป็นวันนะให้ปรับรายชั่วโมงไปทีละ1ชั่วโมงทีละ1ชั่วโมงไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นมันก็คือจะเอาเวลา ของอนาคตมาเพิ่มหัวใจให้เรานะครับโอเคลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ